ว้าว นี่ครับ เปิดเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของลักษณะของขนาดกลางนะครับ ไม่ใช่ขนาดใหญ่เนาะ นะครับ ก็มีชักโครก มีอ่างล้างหน้าครับ ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นในส่วนของ กระจกสองด้านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการ Pk พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้นะครับ ผมพาทุกท่านมาที่บางแสนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมได้มาพักที่ Be Rich นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมนะครับ หรือว่าที่พักที่ใกล้บางแสนที่สุดแล้วนะครับ ก็บอกได้เลยว่าห่างจากตัวชายหาดนะครับ น่าจะไม่เกิน ห้าสิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่พักแห่งนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คือเนี่ยครับก็คือตัวหาดก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง Be Rich นะครับ หรือโรงแรมที่เราพักเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ครับ Be Rich Hotel นะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณสี่ชั้นนะครับนี่ขึ้นไปนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากจะได้ที่พักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะครับ ที่บอกเลยว่าที่พักราคาถูกแล้วก็สวยนะครับ อ่ะนี่ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากจะโทรมาสอบถามหรือว่าโทรมาจองห้องพักนะครับ สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ Be Rich Hotel นะครับ บางแสนนะ นี่ครับ อันนี้ก็คือ ตรงที่ เป็นพนักงานต้อนรับนะครับ นี่ บรรยากาศก็สวยงามนะครับ ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
คะ
ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหน
เอ่ออันนี้ก็คือเป็นวงเวียนค่ะใกล้ๆกับวงเวียนก็คือเป็นต้นของหาดวอน ใช่ค่ะทางลงหาดวอนนภาใช่
หาดวอน อ๋อ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้อยากจะได้ที่พักตรงนี้ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ส่วนบรรยากาศในห้องพักเดี๋ยวผมพาทุกท่านขึ้นไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูครับ let's go ตอนนี้นะครับเราก็เดินขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วนะครับห้องของเราก็คือห้องนี้ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางขึ้นมาถึงห้องเรานะครับ ก็คือ อ่าเป็นห้องพักที่เราได้ทำการพักนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกท่านมารีวิวดูนะครับ ว่าห้องนี้นะครับมียังไงบ้างนะครับ ว้าว นี่ครับ เปิดเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของลักษณะของเจ้าตัว เตียงนอนนะครับ ซึ่งมีมุ้งนะครับอยู่ด้านบนเนาะ ครับลักษณะเตียงก็จะเป็นเตียงหกฟุตนะครับ เตียงเดี่ยวหกฟุต อ่า ข้างในห้องตกแต่งด้วยสีสันนะครับ ก็จะมีทั้งกรอบรูปแล้วก็ในส่วนของฝาผนังนะครับ ก็จะออกเป็นโทนสีม่วงนะครับ เพื่อจะทำให้ห้องมันมืดนะครับ แล้วก็จะตัดด้วยนะครับผ้าม่านนะครับ ลายสีเหลือง อ่า อาจจะเป็น ลายใบไม้นะครับ ลายดอก อ่า เนี่ย เนี่ยครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นก็ เป็น อ่า ตู้เย็นขนาดกลางนะครับ ไม่ใช่ขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ทีวีนะครับ เป็นตัวนี้เป็นสมาร์ททีวีนะครับ อ่า แล้วก็จะมีแอร์นะครับ ในส่วนของฝาผนังทุก ทั้งสี่ด้านนะครับ เขาจะทำเป็นสีม่วงเนาะ เนี่ยก็รีวิวแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้เราพักมาแล้วหนึ่งคืน แล้วเราจะเดินทางต่อนะครับ ก็เลย เผื่อทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่บางแสนนะครับ อยากจะได้ห้องพัก ราคาถูกหรือถูกช่วงที่เป็น low season นะครับ ก็อาจจะได้ราคาถูกหน่อย แต่ถ้าเป็น high season ก็อาจจะราคาแพงหน่อยเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็จะคือเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะครับ แต่ว่ามีกระจกด้วยเนาะ ต่อ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำบอกเลยว่าน้ำที่นี่แรงมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไม่มีคลอรีน ไม่มีความเค็ม ไม่มีอะไรนะครับ แต่ก็ความหมายก็คือว่า ประปานี่แรงมากนะฮะ นี่ครับ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีชักโครก มีอ่างล้างหน้า มี กระจก แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่สำคัญที่สุดนะครับ ถัดมาด้านขวานะครับของประตูเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในโซนของ ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นในส่วนของ กระจกสองด้านนะครับ เลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาได้นะครับ จะเอาบานไหนมาอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลย ก็จะมี ตู้เสื้อผ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับ มาบางแสนก็ตรงนี้บิลิสนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ ให้ทุกท่านมาเที่ยวแล้วก็บอกได้เลยว่าคุ้มราคาเท่าไหร่นะ
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ตีไว้เป็นเจ็ดร้อยแล้วกันเนาะ ก็ราคาประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวอยากได้ห้องพักก็ลองสอบถามดูนะครับบิลิสนะครับ บางแสนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ เดี๋ยวจะสายนะครับ ก็ขอพาทุกท่านมารีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเค บ๊ายบาย ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินันทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.